มาดูยกแรกครับ3ยกคู่นี้สู้กันที่ 3,000 ครับ 3 ยก 3 ยกครับโอ้โห โอ้แรงปะทะอ้าว มีชูไม้ชูมือ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับตั้นมาดูแกวางหมัดครับ หมัดขวาหมัดขวา หมัดขวาหมัดขวา โอ้โหดุดันครับ ตันตั้นเอา แดงในเพชรเพชรไทยนะครับ หมดยกแรกครับ เพชรพันล้านแจ้งมา 5,000 กับ 500 นะครับให้เพชรทองรับทราบนะครับคู่ต่อไป
ง่วยหน่อยเนี่ยมัน คือผสมเลยบอกว่าง่วยใหญ่มันยังเลี้ยงกันอยู่ โอ้ ปล่อยบ่หูเลยหลาย แต่มาเล่นผู้เดียวที่มันหลายเนี่ย เปิดละลงได้ปูละ เจ้าก็ยังหัวอยู่
ยกที่สองนะครับ
เมื่อเคยโศกอยู่บ่เจ้า
ได้ดูของดีครับ
สู้ไฟบ่ได้เลย
ว่า
ใส่เอาบักหลายหนึ่งเลย
แพ้บ่ครับ
ร้อยกระแท
มันก็เล่นบักแดงหันแดงที่ว่าเล่น
ขอบคุณทีมงานแอนมิวสิกซาวครับเวทีมวยอาจารย์แอดสันติชัยนะครับ
หลายปานใด ผู้เอกเล่นหลายปานใด
ของหลานว่า
เสียงดีไม่มีตกครับยกที่สองครับ
เล่นด้วยปูว่าตัน แพ้คอยแพ้ เจ้าก็ใส่เอาบางแห่ง ได้บ่ บ่ได้จ้างไปนี่
ยกที่สองครับ เอาแล้วครับไอ้เจ้าเพชรเพไทยเอาแล้วครับ แลกกันเลยครับมา แลกกันเลยครับ ใส่กันใส่กันไม่ต้องหยุดไม่ต้องยั้งเลยครับ แดงบ้านตูมน้ำเงินหนองทับคา โอ้ยกสองยกสองเพชรเพไทยเอาคืน เอาตั้งลำแล้วตั้งลำแล้ว ไม่มีจุกจิกไม่เรียบลิ้นกรรมการบอกว่าไม่ให้เรียบลิ้นครับ พอเป็นเหรียญมาเรียกคน นั่นนั่นนั่น นั่น ไปพวกเป็นเลยวะ อย่าแลบลิ้นอย่าแลบลิ้น กรรมการบอกให้แลบลิ้นเด้อบอกครับ เอาแล้วปันตูมาแล้ว แดง ยกสองครับสามยกนะ
นี่มาอะไรแล้วมาอะไร
ลูกศิษย์ อาจารย์บุญช่วยครับแดงน้ำเงินลูกศิษย์เสียคทาเพชรครับ ทีมงานเพชรพันล้านรับคืนด้วยครับคู่ต่อไปลงตัวที่ 3,600 โอ้ยโยนเข่า โอ้ถือกระเพาะเหี่ยวเลยบ้านี่ ถือกระเพาะเหี่ยวเลยบ้านี่โอ้ อีกยกเดียวครับ ทีมงานเพชรพันล้านที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ครับคู่ต่อไปใน 3,000 กับ 600ครับ
ลงหน่อยแท้เว้ย ว่าแม่นน้องมันบ่ อายมันเว้ย <laughs>
เงาน้อย พลอยทองคำแจ้งยอดเลยครับ เงาน้อยพลอยทองคำแจ้งยอดเลยครับต่อจากเพชรพันล้านกับ เพชรทอง ยกสุดท้ายครับ
ปราบเลยอ้วนเลยมาเลยย่างเอา ไป เอาเอง ไป เอา ล็อกล็อกอ้วนล็อกล็อก
ยกสุดท้ายครับ เพชรเพทายแดง ตัน น้ำเงินตั้นอ้าว โอ้ยหมัด โอ้ยเอาแล้วเพชรเพทายเอาแล้ว โอ้ยเกมยังไม่จบนะยังไม่จบนะเพทายนี่แกประเภทใจเกินร้อยอยู่แล้วครับ แข้งขวา
เอา ไปล็อกล็อกล็อก ล็อกล็อก
โอ้คนธรรมดาเว้ย
ไปแล้ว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  เอาอ้วน
หมดยกสุดท้ายครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ชูไปที่ ให้กรรมการชูมือกัน โอ้เสียคาถาเพชรบุรีคือหมานคักแท้ เราลูกน้องครับข้าง